You have a little love on a little honeymoon. You got a little dish and you got a little spoon. A little bitty house and a little bitty yard. A little bitty dog and a little bitty car. But it's all right to be a little bitty in a little hometown or a big old city. Might as well share, might as well smile. Life goes on for a little bitty while.
โอเค
ค่ะ
มาต่อกันที่ว่า
ที่เราถึงไหนแล้วนะ
ถึงว่ากระแสแบบ barber คือปฏิวัติวงการคนที่อยากจะเข้ามาวงการผมแล้ว
อืม
ตอนนี้คือกลายเป็นแบบวัยรุ่นที่เริ่มอยากมีอาชีพ
อืม
ก็จะมองเรื่องของทางการทำช่างผมเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
อืม การทำผมการตัดผม
ใช่ ทีนี้ไอการที่เรามี character มีสไตล์ในการตัดแม้กระทั่งในตัวเองด้วยก็เหอะ ในการแต่งตัวในอะไรเงี้ยมันทำให้ซันเนี่ย มีโอกาสที่ดีเลยนะ ได้ไป ทำร่วมกันร่วมกันสร้างงานกับไอ
อืม
สวาชิโตไอตรงเนี้ยวันนั้นเวลาไปร้านเราเห็นมาที่เราที่เราจะอยู่ที่ตรงในเมียนซันอ่ะอ่าแล้วเราก็จะแบบถามว่าไอ้
อ๋ออันนี้ใช่ไหม อ๋อค่ะ
pomade นี่มันคืออะไรมันคือแว็กมันคืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้เราต้องบอกก่อนว่าให้ซันมาอธิบายก่อนว่า ไอเนี่ย มันคืออะไร
มันคืออะไร
product เนี้ย pomade มันคืออะไร แล้วมันใช้กับทรงผมสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ
แล้วมีที่มาที่ไปยังไงที่ซันแบบอยู่ๆก็ไป cross over ร่วมกันได้อะไรเงี้ย
จริง ๆ แล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์ pomade นะครับ
อ่า
มันก็ถ้าให้เปรียบเทียบมันก็เขือนเหมือนแว็กเหมือนอะไรทั่วไปนี่แหละ
มีมานานนะ อ่าเหมือนแว็กเหมือนแว็ก
อือหือ
แต่ แว็กก็คือแว็กเจลก็คือเจล
อืม
pomade ก็คือ pomade
อืมเป็นแยกประเภทกัน
มันก็เป็นอีกเนื้อหนึ่ง
อ่า
ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งในในเนื้อของ
อ๋อ
อ่า
setting ก็หลากหลายยี่ห้อกันไปใช่ไหม
แต่คือก็คือไม่ไม่เหมือนกับตัวแว็ก
อ่า
เหมือนไหมคะ
เป็นผลิตภัณฑ์เซ็ตผม
เซ็
เซ็ตผม
เหมือนกัน
ตผมเหมือนกัน
ประเภทหนึ่ง
อย่างเช่นแว็กก็จะมียี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้
อืม อือหืออือหือแยกไป
อ่า
เจลเราก็จะรู้ถึงคุณสมบัติของเจลว่ามันคืออะไร
อ่า
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับแว็กคืออะไรแว็กเซ็ตผม
ค่ะ อือหือ
อืม
ยุ่งๆด้านๆ
อืม
อืม
เจลแข็งสตาร์ฟอยู่ทรง
อืม
อ่า
pomade ก็เหมือนกัน pomade เนี่ยเป็น เป็นหนึ่งเนื้อตัว setting อย่างหนึ่ง
อ่า
ที่บนโลกนี้มันมีมานานแล้ว
อ่า
แต่
อ๋อแต่คนใช้คนไทยใช้แค่แว็กกับเจลเท่าที่เมย์เห็นนะคะ
มันเพิ่ง ใช่ครับ pomade ก็มีเมื่อก่อนอย่าง
มีสมัยก่อน
อ่า
เช่น ยุคที่คุณพ่อเราใช้อันโจ
อันโจเป็นแท่งเลยเหนียวเหนียวอ่ะ
แดก
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
อ
โห
อันนั้น่แหละคือ pomade
า อ่า
อ๋อ
แต่มัน
ยุคสองสี่เก้าเก้าอ่ะนะเออมันหายไป
มันเหมือนกับ เหมือนมันหายไปพร้อมกับ
อืมอืมอืม
เหมือนเทคโนโลยีมันเริ่มมีส่วนเข้ามาสังเคราะห์นู่นนี่นั่นง่ายๆแฟชั่นไออะไรที่มันเป็น
อืม แฟชั่น
pomade นี่มันก็หายไป
หายไป
อ่า
การทำผมแบบนั้นก็หายไป pomade ก็หายไป
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้มันกลับมาอีกรอบหนึ่งหมายความว่ามันกลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยคือ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าเราไปไปทำกับเขาได้ไง ซึ่งเขาอยู่ที่อเมริกามันเป็นแบรนด์อเมริกา
คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันคือแบรนด์ Suavecito Suavecito เนี่ยเป็นแบรนด์ทำ pomade ยี่ห้อหนึ่งในอเมริกา คือในอเมริกาก็จะมีแบรนด์ทำ pomade ค่อนข้างเยอะ
เยอะ
ค่ะ
หลายยี่ห้อ
คือมันเป็น original เรา มันจริงๆมันเกิดจากอเมริกาไหม pomade
จริง
pomade ของมัน
ๆเราว่ามันน่าจะเป็น setting ประเภทหนึ่งที่น่าจะมีมีมีมาตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่ากำเนิดที่ไหนอะไรยังไง
ประเภทหนึ่งมีอ่ามีมาตั้งนานแล้วใช่ไหม ที่ไหนแต่ว่าพวกในอเมริกามันเป็นประเทศใหญ่ มันก็จะมีที่นู่นนี่นั่นนั่นทำกันมา
มีหลายยี่ห้อ
มีหลายยี่ห้อก็เหมือนแว็กบ้าน
ใช่
ค่ะ
อืมอืม
เราที่มีหลายยี่ห้อ
แล้ว
แต่
นั่นแหละ
ทำไมเราไปจับตัวยี่ห้อนี้มาได้
จริง ๆแล้วเนี่ย แทบจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ
อือฮึ ค่ะ
เราแค่ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าจริง ๆ เลยนะ อยากอยากจะทำผลิตภัณฑ์เซ็ตผมเนี่ยแหละ
อ๋อใช่ใช่เมื่อสัก
ของตัวเอง
อ๋อ
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยซันเคยพูดอยู่ว่าเฮ้ยอยากทำแว็กว่ะอยากทำ pomade เองว่ะเพราะเหมือนช่วงนั้นที่มันจะต้องเซ็ตผมแบบ
อืม
slick back ทรงแบบพวก pompadour ทรงโบราณอะไรเงี้ยมันจะเป็นต้องใช้
ค่ะ
ใช่ มันจำเป็นต้องใช้แล้วมัน
แต่ว่า มันจะมีเนื้อที่มันเหมือนแบบไม่ค่อยเหมาะกับผมคนไทยอ่ะ
ใช่มันไม่ค่อยเหมาะครับแต่จริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ย พอเรา
ไปศึกษา
ต้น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 แบบในการคิดเนี่ย เราคิดว่าเราอยากจะทำเอง
อ่า
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ย เราก็ทำไมถึงเป็น pomade
ออกมาเป็นอ่า
pomade ก็คือมันมันคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันคือ setting ที่เป็น original ในการทำผมทรง sleek
อ่า
ค่ะ
ของผู้ชายที่เราเห็นกัน
อ่า
อ่าฮะ
เนี่ยที่เสยๆเนี่ย
อ่าจะแป้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เสย
ฝรั่งที่เราเห็นกันฝรั่งมันเสยๆเนี่ยคือมันใช้ pomade หมด
ๆใช้ pomade
แต่พอ pomade ที่ที่มันมาอยู่ในเมืองไทยแล้วเนี่ย ด้วยอากาศที่ร้อนกว่า แล้วก็
เส้นผมลักษณะเส้นผม
เส้นผมคนไทยกับคนฝรั่งมันไม่เหมือนกันด้วย
อืมไม่เหมือนกันนะ
มันก็เลยมันก็เลยอาจจะทำให้คนคนไทยเราเนี่ยใช้ใช้ยากลำบาก
ค่ะ
กว่ากว่าฝรั่งด้วยอากาศด้วย
อืม
ทีเนี้ยเราคุยกับทางแบรนด์เนี้ย
อืม
หลักๆแล้วเนี่ยเราคุยในเรื่องของการผลิตให้เราแต่คุยไปคุยมาเนี่ยคือเขาเขาเหมือนกับว่า
ค่ะ
เขาเห็นโปรไฟล์ซันเขาเห็นว่าเออ
อืมเราก็ส่งโปรไฟล์ซันไป
อ๋อเขาก็เลยสนใจ
ใช่
ไปด้วยแล้วก็
ชอบ
ใช่แต่จะชอบว่า cross over กันไปเลยไหมทำร่วมกันไปเลยไหม
อืม
อืม
จริง ๆ แล้วเราเราต้องการปรับสูตรจากของเดิมเขาเนี่ยแหละให้มันให้มันดีขึ้น
ปรับสูตรอ่า แล้วก็ให้เขาเป็นซัพพลายเออร์เป็นโรงงานที่ทำให้ส่งให้เป็นแบรนด์
อ่าฮะ
ใช่
อ่า
ของเราเองอะไรอย่าง
ฮะ
ใช่ แต่
เงี้ย
ค่ะ
คือเขาบอกว่าเขาจริง
อืม
ๆเขาทำไม่ได้นะ
อืม
อืม
ทำไม่ได้เขาก็เลยแนะนำว่า อย่างนั้น
อืม
ทำร่วมกันไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ได้มีโอกาสทำ
ทำร่วมกันเป็นแบบ เป็น cross over กัน
ตัวนี้มา
ร่วมกับเขา
ซึ่งจริงๆแล้วในเอเชียไม่มีนะ มีไหมในเอเชีย
น่าจะตอนนี้มีประเทศที่สองที่เป็นญี่เป็นเป็นคนญี่ปุ่นทำ
น่าจะ ไป อ่า ก็ญี่ปุ่นอ๋อก็คือเนี่ยซัน
อืม
ถ้าในเอเชียก็น่าจะเป็นเราคนแรกที่ที่ที่ทำเป็น
จะมีมีมีซันคนแรก
limited กับเขา
คืออย่างว่าต้องบอกก่อนว่า Suavecito เนี่ยคนจะแบบก็ถ้าในความเป็น pomade คนก็จะให้ความยอมรับ
มันหาซื้อข้างนอกไม่ได้นะเมย์ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
มันยังไม่ค่อยมีครับยังไม่ค่อยมีกัน
ไม่มีไม่ค่อยมีครับโดยโดยปกติแล้วก็หาซื้อยากอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้คือซันเขาก็โอเคเนี่ยแพ็กเกจก็จะเป็นเป็นอย่างเงี้ยแหละเป็น Sunny ถามก่อนทำไมมันถึงเป็น Smile อ่ะ คืออะไรเนี่ย
โลโก้เหรอ
ตอนนี้เออมันถึงเป็นตัว Smile เพราะว่า
มันสามมิติอ่ะ
นี่เห็น have a good hair day have a good day have a good hair day
จริงๆ Smile เนี่ย มัน เราเราสื่อถึง
ความสุข
คนคนไทยนะ
อ่า
คนไทยที่ฝรั่งเขารู้จักเรารู้จักเมืองเรามันเป็นเออมันคือสยาม
อ๋อสยามเมืองยิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่
เมืองยิ้มไง
อื
า
ม
เราก็เลยใช้ใช้ตรงเนี้ยมามาเป็นมาเป็นตัว
ก็เหมือนแบบว่าเป็นเป็นคอนเซปต์ให้กับมัน
อืม
ค่ะ
ว่าโอเค have a good day have a good hair day ก็คือเหมือนแบบว่ามันใช้ง่ายล้างง่าย
อืมอะไรอย่างนั้นครับ
อะไรง่ายอะไรอย่างนี้มีความสุขไปยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยเคมก็
อืม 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 ดีนะ
นะ
ก็เกิด product ขึ้นมาเห็นไหมก็ผมบอกพอคนเราเริ่มมีโปรไฟล์แล้วยิ่งส่งกันไปยิ่งตอนนี้ก็ยิ่งหาตัวจับยากเข้าไปใหญ่
ก็ทำได้หลายอย่างนะ
<laughs> ได้ข่าวมีโปรเจกต์พิเศษคือ ต่อไปก็คือซันก็เลยเกิดจะเปิดเป็นแบบ Smile Club ที่ตอนนี้กำลังทำเป็นกลุ่ม
อ๋อใช่ครับ
เล่าให้ฟังก่อน Smile Club มันคืออะไรวะ
Smile Club คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่
เออ มีความรักความชอบ
เขาเรียกว่า มีความรักความชอบในการในการในการตัดผม
อืม อ่า
อืม
ในการตัดผมในการโดนอยากโดนตัดผมเออ
แล้วก็จริงๆเออจริงๆเราเรา เราทำทำงานกับ
ที่เดี๋ยวเรา
ที่เดอะเล้าเนี่ยมานานแล้วแล้ว
อ่า
Smile Club เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์
ทอด
โปรเจกต์ลูกเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ลูกที่จะแยกออกมาจากเด็กเล้า
อืม คือแยก segment กันไปเลยว่าอันนี้จะเป็น barber แบบโบราณเป็นคลับแบบ
อืมชัดเจน
barber ไปเลยว่าง่ายๆชัดเจน
อ๋อให้มันชัดเจน
ให้มันชัดเจน
ไปเลยว่าอันนี้ทางเดี๋ยวเราก็เป็นซาลอนแต่อัน
ค่ะ
Smile Club เท่าที่เราสัมผัสได้เราไม่มีความรู้สึกว่า Smile Club ไม่ได้เหมือน barber แบบโบราณซะทีเดียว
ใช่ ใช่
จะมีความเป็นแฟชั่นเข้าไป
ดู
อืม
ใช่ Smile Club แล้วเนี่ย เรา
อืม
เราเรามองตัวเองว่าตอนนี้เราเป็น hair stylist จริงๆแล้วไม่ใช่ตัดผมแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
การที่เราจะลงไปทำ Smile Club เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะทำ barber จ๋านะ
อืม
อืม
เรา Smile Club เนี่ยเราเราตั้งไว้ว่ามันจะเป็น hair stylist barber
อืม
อ๋อ
ซึ่งนั่นแหละคือ character ของเราเราคือ hair stylist barber คือการตัดผมในลักษณะของ
อืม อ่า
hair stylist ออกแบบแฟ่ชั่น
อา อ่า
ทุกอย่างแต่มีพื้นฐานจากการ จาก barber เนี่ยแหละ
จาก barber เข้าใจ
อืม
เป็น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 หลัก
แล้ว มันก็จะทำทุกอย่าง
ยังยังจะมีเวลาทำอีกเหรอคะ
ในยิงเขาก็เลยเหมือนจะแยกแยกแยกตัวเองออกไปทำตรงนั้นเลย
อ๋อ โอ
คือกลายเป็นว่า
เค เป็นตัวของ
ทุกอย่างของใน Smile Club ก็จะมีอย่างเช่นตอนนี้ก็มี การออกแบบทรงผมการปรับลุคให้ศิลปินอะไรต่างๆ
อือฮึ
ใช่
นานา tattoo
แทททูด้วย
tattoo นี่หนึ่งใน culture นะที่ชอบอ่าเรื่องของสไตลิสต์ทำสไตลิสต์เสื้อผ้า เวลาทำ production อะไรต่างๆนานาคือก็ว่าง่ายๆว่างาน image ทั้งหมด
คือแยกออกมาให้ชัดเจนเป็นตัวเรามากขึ้น
ใช่ครับ
ก็คือก็จะมีทีมจริงๆจริงๆผมกับเพื่อนผมกับแซนแล้วก็อยู่ในเนี่ยใน
มันมัน
Smile Club ด้วยก็คือ
สมัยคลับมันก็จะเกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ
แต่ไม่รู้เมื่อไหร่
หรือว่ามันเป็นตอนนี้เริ่มมีแล้วในออฟฟิศในบ้านซันเอง
ตอนนี้มันเป็นภาพใช่ครับ
กำลังเตรียมการใช่
ก็เริ่ม
เตรียม
ไหม
ทำทำไปแล้วแหละจริงๆทำไปในลักษณะสักครึ่งปีแล้วเดี๋ยวเราจะมี
กลางใช่
อ่า
ภาพ insert ไปให้ดูว่าว่าใน Smile Club มีอะไรไปบ้าง ทีนี้มันก็ส่งผลต่อเนื่องกับโปรเจกต์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นของเราทั้งระหว่างผมกับซันนะ
ค่ะ
อันนี้คือต้องบอกว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีงานการจัดงาน คืองานระหว่าง Buddy Boy ยิงได้ครบรอบโอกาสสองปี
อ๋อที่พี่โน้ตบอกไว้ใช่ไหม่วันที่เท่าไหร่นะคะยี่สิบเจ็ด
ใช แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดอ่าเดือนนี้ทีนี้ก็จะมีของซันเนี่ย
ครับ
มีแขกรับเชิญมา
อืมเป็น
เป็นกลุ่ม barber ที่ค่อนข้างจะเจ๋งหน่อยนะชื่อ
เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษนะมาจากเนเธอร์แลนด์ครับ
อ่าเป็นไงนะ
โอ้โห
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์เป็นเป็น เป็นกลุ่มช่างตัดผม ที่มี character ชัดเจนจัดจ้านมาก
ชัดเจน จัดจ้านแต่งตัวสักเต็มๆเอาเป็นว่าเป็นต้นแบบของของการช่างตัดผมสมัยนี้ในการลักษณะแบบ
จัดจ้า ค่ะ
barber หลายๆที่อยู่เหมือนกันซึ่งเขากำลังเขาจะมาเมืองไทยอยู่แล้วมามาเยี่ยมเยียนแบบพวกเราที่มันเป็น culture ใกล้ๆเคียงกันอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลย set up งานวันนั้นเป็นเหมือนงานปาร์ตี้ของพวกเราไปเลย
อ่าเป็นงานปาร์ตี้ของพวกเราสบาย
ก็จะมี ใช่ก็จะมีอ่า American culture อะดนดนตรีมีตัดผมมี barber มีมอเตอร์ไซค์
ค่ะอือหือ
ๆมีอาหารอร่อยๆอย่างนี้
มีโชว์รถมีอาหาร แบบแนวบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยที่เราบอกมีเบียร์ทิ้งกันทีนี้ว่า
โอเคนะ ใจ
เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บภาพมาฝากแฟนรายการอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ไปปาร์ตี้กับพี่เขาจะดีไหม
ใช่ จริงๆแล้ววันนี้ก็รบกวนเวลาซันเยอะเพราะเนี่ยจริงๆระหว่างที่เราอัดรายการกันอยู่เนี่ย
ก็เดี๋ยวมี
มีนี่มีมีลูกค้ามา
ลูกค้านะ
ลูกค้านั่งรออยู่
รอนั่งรอนั่งอะไรกันเยอะแล้วเราก็แบบคงไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวจะทิ้งท้ายไว้ก่อนยังไงรายการคันสุดขั้วมันต้องพูดถึงเรื่องรถจริงๆวันนี้ก็เป็น
ใช่
biker ตัวจริงเหมือนกันวันนี้เอารถอะไรมาให้ดู
อืม
วันนี้เอาเวสป้าเก้าสี่หกมาให้ดู
เก้าสี่หก ต้องบอกก่อนว่าเป็น New Vespa ที่ห้าสิบคันในประเทศไทยแต่ใช้
ห้าสิบคัน
ห้าสิบคันเท่านั้นในประเทศไทยแต่ว่าใช้จริงๆเนี่ย ผมว่ามีแค่คันเดียวที่กล้าออกมาใช้ คือต้องบอกรุ่น เก้าสี่หก เป็นรุ่นที่ค่อนข้างพิเศษมาก เดี๋ยวไปดูดีไซน์กัน
อันนี้คือใช้เองเลยใช่ไหมคะ
ใช้จริงๆเลยแล้วล้ำมาก
ใช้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 จริงครับ
โอ้
ราคาเท่ากับรถเก๋งหนึ่งคัน เอาแค่นั้นเนี่ยราคาเวสป้าคันนี้เท่ากับรถเก๋งหนึ่งคัน
ฮะ เหรอคะ
แต่ว่ามันมี character จัดจ้านมาก เดี๋ยวเราจะลงไปทำการดูว่ามันมีอะไรยังไงไปเลยนะ
เดี๋ยวเราไปรื้อ รื้อเสร็จแล้วก็พอพอพี่ซันจะกลับก็ค่อยประกอบ
แต่เราระหว่างนี้เราจะต้องปล่อยตัวพี่ซันไปไปทำงานแล้ว เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดนลูกค้าวีนได้
ต้องค่ะ อาจจะโดนค่าตัวด้วยค่าตัว
จริงๆแล้ว เดี๋ยวหลังจากเนี้ย เราจากงานที่เราจะทำกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไป Smile Club ด้วยคือไปดู
โอเค
Smile Club ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูว่า Smile Club มันมีอะไร เราจะไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งในเรื่องของ
อือฮึ
Smile Club ว่าในนั้นเป็น culture ในแบบ Smile Club มันมีอะไรบ้าง สมาชิกใน Smile Club แต่ละคนก็สุดๆทุกคน ก็มีคอลเลกชันส่วนตัวกันที่ว่าง่ายๆว่ามาตีแผ่กันได้อีกเยอะนะ
อืม ค่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่
ก็ขอบคุณเพื่อนมาก
ได้
ซันมากค่ะ
ที่เสียเวลาให้เรามานะ แล้วก็เดี๋ยวขอบคุณมาก แล้วก็เดี๋ยวเราคงจะต้องเจอกันอีกเทปหน้าที่ Party Boy กับ Sunny Smile Club นะก็จะจัดงานชื่องานว่าอะไรนะ
อือฮึ
ที่ เราบอก Back to Golden Age ใช่
Back to the golden age ครับย้อนกลับไปสู่ยุคเฟื่องฟู
ค่ะ โอ
ใช่
ยุค้ทอง
ก็เป็นเหมือนการตีมงานก็เป็นงานปาร์ตี้แบบอเมริกันจ๋าๆเลยอะว่าง่ายๆ
ค่ะ อืม
ที่ที่ว่าเราพยายามจะจัดให้เหมือนแบบ ไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อน นะครับก็
ค่ะโอเค
ฝากไว้ฝากไว้นะครับก็ขอบคุณมากครับซันวันนี้นะขอบคุณไว้เพื่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
ครับผมสวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
งั้นเดี๋ยวเบรกหน้าเรากลับมาดูรถของพี่ซันกันค่ะ
ครับ